มาค่ะ สวัสดีค่ะ channel อาจารย์หนูยิ้มพันรามิราเคิลนะ นักพยากรณ์สายเฮฮานะคะ นักพยากรณ์สายคิดบวกนะ นักพยากรณ์จิตสัมผัสหน้าไพ่การ์ตูนนะคะ มากันอีกสักหัวข้อหนึ่งเนาะ ยังคงอยู่ในหัวข้อบวก 18 อีกตามเคยนะคะ ใครจะยืมศัพท์อาจารย์หนูยิ้มไปล้อกับแฟนคุณก็ได้นะ อาจารย์หนูยิ้มไม่ห่วงนะคะเอามาหัวข้อนี้ก็คือเป็น random หน้าไพ่อย่างเดิมนะคุณนะคะ หัวข้อก็คือในขณะที่คุณบวก 18 กันนั้น เขาประทับใจอะไรในเรือนร่างของคุณนะคะเอามาเริ่มได้ สถานการณ์สดเด้อค่ะ ไม่มีการจัดเตรียมหน้าไพ่นะ แต่อย่างใดแบบเดิมค่ะใบที่หนึ่งโอ้คุณ ไม่อยากจะจินตนาการเลยอะคือปิดไปเลยดีกว่าเนอะอาจารย์หนูยิ้มพูดแค่เรียกว่าใบเดียวแล้วปิดคลิปไปเลยเนาะเท่าที่เข้าใจนะอาจารย์หนูยิ้มมองว่ารูปร่างไม่เกี่ยวแล้วแหละ มันเป็นความอบอุ่นนะคะในขณะที่คุณบวก 18 กัน บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าพอคุณบวก 18 กันเสร็จแล้วเนาะคุณอาจจะเขาเรียกว่านอนพิงเขาป่ะหลับไปด้วยกันเนาะตอนถึงตอนเช้าเลยเนาะเขาอาจจะเขาเรียกว่าติดใจคุณตรงนี้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ อื่นๆนะคะ ประกอบนะขอพื้นที่ในการทำงานนิดนึงเนาะลองดูว่าอาจารย์ยิ้มจะสื่ออะไรแค่เรียกว่าได้เพิ่มบ้างนะที่จริงตัวอาจารย์หนูยิ้มมองว่านะ คุณไม่ต้องแค่เรียกว่ากังวลรูปร่างของคุณจนเกินไปนะคะ ที่ว่าอะไรนะบางทีคุณขาใหญ่เนาะเหมือนแบบเหมือนจะเตะหมาตายอะเนาะคุณเนาะหรือแบบว่าพวกอกไข่ดาวอย่างเงี้ยเนาะหรืออะไรเอวตรงเนาะเป็นคนตรงๆนะคะ ก็คือตรงทุกสัดส่วนอย่างเงี้ยหรือผิวหน้าท้องลายนะคุณไม่ต้องไปกังวลใจอะไรเลยเท่าที่ตัวอาจารย์หนูยิ้มเข้าใจนะตัวคุณเองเนี่ยสมสัดส่วนซะด้วยซ้ำเนาะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยเขาเรียกว่ามีอาจจะเป็นมีบริเวณตรงช่วงอกนะที่แบบว่าให้ความอบอุ่นเขาได้เนาะเขาอาจจะแบบแค่เรียกว่ารู้สึกได้ถึงความแนบแน่นนะคุณเห็นปะ Knight of Coins นี่มันคือม้าคึกเนาะแล้วก็ The Emperor เธอก็ออกมาเหมือนเดิมนะคะ The Emperor เธอ ไม่ชอบเขาเรียกว่าการส่งเสียงดังเนาะคุณก็เลยแบบจะไม่รู้เนาะว่าเขารู้สึกยังไงซึ่งตัวคุณสามารถย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนหน้านั้นได้ ส่วน ตรงไหนที่เขาประทับใจแบบเน้นๆหรอ ตัวอาจารย์หนูยิ้มมองว่า คุณมีเสน่ห์ที่เรียกว่าทั่วเรือนร่างมากกว่านะ แต่อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของดวงตานะเท่าที่อาจารย์ยิ้มเข้าใจนะคุณเห็นปะ เนี่ยเวลาที่คุณกับเขาเรียกว่า พรมจูบกันเนาะแล้วมันจังหวะที่ มันวาซาบิพุ่งพ่านอะจังหวะนั้นแหละที่เขารู้สึกว่า คุณเนี่ยเซ็กซี่ที่สุดนะคะ แล้วก็ที่เน้นย้ำที่สุดก็คือคุณอย่าไปไม่ต้องไปกังวลใจอะไรเกี่ยวกับแค่เรียกว่ารูปร่างอะไรของคุณเลยเอาเป็นว่านะเซ็กของคุณอบอุ่นนะคะ เขาชอบเนาะเวลาที่สมมติว่าบวก18กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณนอนเล่นอยู่กับเขานะคะหลับไปด้วยกัน ถึงเช้านะ อาจารย์ยิ้มขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ คุณได้เจอและคนที่เขา รัก ในทุกๆอนูของคุณนะคะพิมพ์ เม้นน้อมรับคำทำนายนะ ให้อาจารย์หนูยิ้มเป็นค่าครูให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดปุ่มขวามือ5ปุ่มนะคะ ขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ